จะได้พูดถึงการเข้าตรวจสอบฌานสมาบัติผลสมาบัติ ในภาคตอนที่ 3 ต่อไป ซึ่งในตอนที่ 2 ได้พูดถึงการเก็บขาท่านั่ง ทีนี้เมื่อเรา ได้ปฏิบัติในหลาย ๆ ปีแล้วเราอยากตรวจสอบนะคือการตรวจสอบในตำรานี่มันบ่งบอกไม่ได้ไง มันต้อง ตรวจสอบด้วยการภาคปฏิบัติ จึงจะตรวจสอบได้เราก็นั่ง เหมือนอย่างว่านั่นแหละ คือ ให้ฝึกแบบนี้เลยคือสมาธิเพชรไว้เลยเพราะจะเป็นประโยชน์ ทีนี้พอเรานั่ง1 ชั่วโมงนะสติสำรวจตั้งแต่รูปกายนั่งนะตามหลักสติปัฏฐานรูปกายเรานั่งอยู่ มือขวาทับมือซ้ายอันนี้เป็น ท่าปางสะดุ้งมาก็แล้วแต่เราจะถนัดนะเพราะ เมื่อเรามีสติสมบูรณ์แล้วมันจะอยู่ท่าไหนก็เห็นชัดในตัวร่างกาย เรานั่งไป30 นาที 40 นาทีนี่ กายเนี่ยก็สงบจิตก็สงบร่างกายเนี่ยก็สงบนะ แต่เมื่อเราผ่านไปสัก1 ชั่วโมงนี่กายก็ยังสงบอยู่นะจิตนี่ก็สงบแต่เวทนาเนี่ยความเจ็บปวดนะของสติปัฏฐาน ความเจ็บปวดทางร่างกายเนี่ยยังมีบางทีจิตนะจิตตาเนี่ยว่าง แล้วก็ธรรมาคือกิเลสไม่มีแต่ว่าธรรมะที่เราใช้ก็เป็นอิทธิบาทสี่คือฉันทะ มีความพอใจวิริยะจิตตวิมังสาอย่างเงี้ยหรือ หลักของอริยสัจทั้งสี่ทุกข์ดูว่ามีทุกข์กายทุกข์ใจไหมนะ สมุทัยเสของความทุกข์ของจิตใจมีไหมโดยมากมันจะว่างก็จะมีแค่ทุกข์ทางร่างกายคือเจ็บขาเนี่ยไหม นิโรธเห็นการดับทุกข์กิเลสไม่มีมันก็ว่ามันก็มีการดับส่วนความทุกข์เวทนาของร่างกาย ที่ขาก็จะเริ่มปวดขึ้นเราก็นั่งทนไป1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงจนกว่ามันจะดับนิโรธ มรรคปฏิบัติให้มากก็คือภาวนาดูต่อเนื่องไปอย่างเงี้ย ดังนั้นได้ทั้งหลักสติปัฏฐาน4ได้ทั้งหลักอริยสัจทั้ง4ทีนี้การเพิ่มทีนี้เราต้องตอนแรกอยู่ได้1 ชั่วโมง การจะเพิ่มนะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ต้องอาศัยหลักอิทธิบาท4คุณเครื่องความสำเร็จ ทำให้อายุยืนยาวทำให้มีฤทธิ์ทำให้มีธรรมะที่ยังไม่แจ่มแจ้งไม่ชัดเกิดชัดขึ้น เพราะว่าเป้าหมายของเราเมื่อเราอยู่ท่านี้ได้นานมีกายเวทนาจิตทำได้นานมีอิทธิบาททั้ง4ได้นาน พระพุทธเจ้าท่านสอนเราไม่ควรพอใจอยู่แค่นี้เราก็ต้องมุ่งเป้าหมายว่า หากว่าเรายังเป็นพระโสดาบันได้แค่นี้สกิทาคามีถ้าหากว่าเราปรารถนาอนาคามีก็ต้องเพิ่มให้ได้ เพิ่มไม่ได้7 วัน 7 คืนเงี้ยเราก็ต้องอยู่ท่าเดียว ได้1 ชั่วโมงได้1 คืนได้เพิ่มขึ้นไปเรียกว่าเพิ่มอิทธิบาททั้ง4เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะการที่เราเพิ่มอยู่เรียกว่าเสวยวิมุตติสุขอยู่ในฌานสมาบัติผลสมาบัติของเรา ที่เราได้ปฏิบัติแล้วมันคนปฏิบัติเท่านั้นจึงจะเข้าได้คนที่ทำได้เท่านั้นจึงจะอยู่ในอย่างนี้ได้ เรียกว่าวิหารธรรมทำเป็นที่อยู่สบายของพระเจ้า เรียกว่านิรามิสุขความสุขที่ไม่ได้อาศัยแก้วแหวนเงินทองชื่อเสียงข้างนอก แต่ความสุขที่เกิดจากวิเวก การอยู่ในกายวิเวก วจีวิเวก ในจิตวิเวก อุปธิวิเวก คืออยู่ในตัวของเราเนี่ย อยู่กับในกายในจิตของเรา เราวิเวกทั้งสาม หรือวิหารธรรม การอยู่ในสติปัฏฐานทั้งสี่ พระพุทธเจ้าเรียกว่าอยู่ในวิหารธรรม หรือการอยู่ในอิทธิบาททั้งสี่ เป็นวิหารธรรม อาศัยตัวร่างกายของเราเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอาศัยในการประพฤติในการปฏิบัติ